หนึ่งสิ่งที่คนเขียนโพสต์ขายทำแล้วไม่ปังทำให้ขายไม่ได้ครับ นั่นคือเขาพลาดที่เขาไม่มีการสร้าง urgency หรือความเร่งด่วนในโพสต์ขายนั้นครับ คือปกติแล้วเนี่ยทุกครั้งมันจะมีคำหนึ่งฮะที่อยู่ในวงการการขายคือ delay kill sale หรือว่าความล่าช้าเนี่ยเป็นการฆ่าการขายหรือการฆ่ายอดขาย แต่ว่าถ้าเกิดลูกค้าชอบนะแต่ว่ายังไม่ต้องซื้อตอนนี้ก็ได้ ชอบนะแต่ว่าเดี๋ยวค่อยมาดูชอบนะเดี๋ยวออกไปกินหมูกระทะก่อนแล้วก็ค่อยกลับมา ชอบนะแต่ว่าเดี๋ยวยังไม่ต้องตัดสินใจตอนนี้เมื่อไหร่ก็ตามที่มันมีเหตุการณ์นี้ให้เขา delay การตัดสินใจไปเนี่ยนะครับลูกค้าจะไม่กลับมาคุณสังเกตพวกทีวี direct ไหมโฆษณาโทรด่วนหาเราวันนี้ ถ้า สิบ สายแรกจะได้อะไร สิบห้า ทีแรกจะได้อะไร มีของแถมเพราะอะไรครับ เพราะเขาต้องการจำกัดให้มันเกิดความเร่งด่วน ดังนั้นความเร่งด่วนสร้างด้วยได้วิธีไหนบ้าง หนึ่ง ความเร่งด่วนอันเกิดจากภายในเขาเอง ยกตัวอย่างเช่นตอนผมขายซอฟต์แวร์นะครับ ผมก็จะบอกว่าซอฟต์แวร์ผมเนี่ยราคาเป็นแสน พี่ยังไม่ต้องตัดสินใจก็ได้นะครับ แต่ว่ามันสามารถที่จะประหยัดเงินในกระเป๋า ประหยัดเงินในการผลิตของพี่เนี่ยในโรงงานเนี่ยได้เดือนละเป็นล้าน ถ้าพี่ซื้อตอนนี้ก็ประหยัดเดือนนี้เลย ถ้าพี่ไม่ซื้อตอนนี้พี่ซื้อเดือนหน้าประหยัดเดือนหน้าครับนี่คือเขาซื้อเป็นแสนนะแต่ประหยัดได้เป็นล้าน ถ้าซื้อตอนนี้ประหยัดเดือนนี้ ถ้าซื้อปีหน้าประหยัดปีหน้า ซื้อเดือนหน้าประหยัดเดือนหน้าเห็นปะนี่คือการสร้างความเร่งด่วนหรือเนี่ยเป็นสิวนะ แต่ว่าถ้าเกิดไม่รีบรักษาต่อไปมันจะเป็นหลุมมันจะรักษายาก ต้องไปเลเซอร์ต้องเสียเป็นหลายหมื่นเลยเห็นไหมนี่คือการทำให้ลูกค้าเกิดความเร่งด่วนอันเกิดจากสิ่งที่อยู่ภายใน ข้อที่ สอง ความเร่งด่วนอันเกิดจากปัจจัยภายนอก ยกตัวอย่างเช่น การสร้างข้อจำกัด คุณจะเอารถเบนซ์สีอะไรอะสีดำใช่ไหมโอ้สีดำเนี่ยมันเป็นคันสุดท้ายของโชว์รูมเราแล้วนะดังนั้นถ้าเกิดพี่อยากที่จะเออได้สีดำเนี่ยพี่จำเป็นที่จะต้องรีบจองเพราะว่าถ้าเกิดไม่จองเนี่ยนี่คันสุดท้ายแล้วนะไม่จองเดี๋ยวตอนบ่ายเดี๋ยวจะมีคนมาดูอาจจะมาจองแล้วพี่ต้องรออีก สาม เดือนเลย นี่คือการจำกัดหรือเป็นโปรโมชั่นก็ได้ ตอนนี้ลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แล้วก็วันนี้เป็นวันสุดท้ายจำกัดเวลาก็ได้ หรือว่าจำกัดปริมาณก็ได้ นี่คือเทคนิคที่ทำให้สิ่งที่คุณเขียนโพสต์ขายเนี่ยทำให้คนสนใจมากขึ้นคุณต้องแฝงสิ่งนี้เข้าไปครับจำไว้ว่า delay kill sale หรือการที่เขาไม่ตัดสินใจเลยจะฆ่าการขายครับถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้คุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจทุกวัน เจ็ดโมงครึ่งจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาดติดตามที่ แอสไซ Bank Supakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ